ทำข้าวโพดหน้าแล้งนะครับ เพิ่มทุนอีกสักหน่อยหนึ่งก็คือวางทุกร่อง ก็จะทำให้ข้าวโพดเราได้กินน้ำสม่ำเสมอ แล้วก็ระยะเวลาที่เราให้ ก็ย่นระยะเวลา สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยจะพาเราทุกคนมาดูการทำข้าวโพดหน้าแล้ง ก็คือการทำข้าวโพดนอกฤดูนะครับ ซึ่งแปลงที่อยู่ด้านหลังลุงหนุ่ย ตอนนี้ก็อายุ สามสิบ กว่าวัน เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขาใช้ระบบน้ำแบบไหน ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ เราลุยไปดูในแปลงกันครับ แปลงนี้ก็เป็นการทำข้าวโพดหน้าแล้งนะครับ ก็มีอายุ สามสิบ กว่าวันแล้วนะครับ แปลงนี้หยอดช่วงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายน ซึ่งไม่มีฝนแล้วนะครับ ส่วนระบบน้ำที่ใช้นะครับ เราก็จะใช้ น้ำจากลำห้วย ใช้น้ำธรรมชาตินะครับ จากลำห้วยตรงนี้นะครับ ส่วนในแปลงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใช้ระบบน้ำแบบไหน เราจะสังเกตดูนะครับว่าข้าวโพดใบค่อนข้างจะเป็นรูพุนแล้วก็ขาว เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกัน แต่ตอนนี้เราไปดูกันหน่อยก่อนนะครับว่าในแปลงเราใช้ระบบน้ำก็คือใช้ระบบสายน้ำหยดนะครับ แบบนี้ ใช้สายน้ำหยดนะครับ วิธีการวางสำหรับแปลงแปลงนี้นะครับ ก็คือจะวาง หนึ่งร่อง แล้วก็เว้นหนึ่งร่อง แล้วก็วางหนึ่งร่องแบบนี้นะครับ ส่วนสายที่ใช้นะครับสำหรับ วางแบบร่องเว้นร่องก็จะใช้สายอยู่ที่ไร่ละประมาณ ม้วนกว่าๆแต่ถ้าเราวางทุกร่องก็อยู่ที่ไม่เกินสามม้วนต่อหนึ่งไร่นะครับ ส่วน รูของสายน้ำหยดที่เราใช้นะครับ ระยะห่างของรู นี่นะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่พอดีกับต้นข้าวโพด เพราะว่าเราจะสังเกตได้นะครับว่า ข้าวโพดจะมีความห่างระหว่างต้นต่อต้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนโดยเฉลี่ยเลยนะครับ เพราะนั้น สายน้ำหยด ควรจะใช้รูห่างที่ประมาณ ยี่สิบ เซนต่อ ต่อรูต่อรูเนี่ยนะครับ ระยะนี้นะครับ ความยาวของสายน้ำหยดแต่ละเส้นไม่ควรเกินร้อยเมตรนะครับ เพราะว่าถ้าเกินไป ปลายสายน้ำจะไม่ดีเลยนะครับ การวางสายน้ำหยดแบบนี้นะครับ แบบร่องเว้นร่องข้อเสียก็คือว่า ตรงนี้นะครับน้ำจะฉ่ำตรงที่มีสาย ส่วนตรงที่ไม่มีสายน้ำหยดตรงนี้นะครับ ดินก็จะแห้งแบบนี้ ดินแห้งนะครับ เพราะนั้นรากก็จะออกไปหากินด้านเดียว แล้วก็อีกบางกรณีหนึ่งนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าถ้าสายน้ำหยด อยู่ชิด ต้นข้าวโพดฝั่งนู้นจนเกินไป ก็จะทำให้ต้นข้าวโพดฝั่งนู้นนะครับ มีความชุ่มน้ำเยอะจนเกินไป ส่วนฝั่งนี้ น้ำก็จะไม่ถึง น้ำก็จะไม่ถึงนะครับ ดินก็จะออกแห้งๆ เพราะนั้นทำข้าวโพดหน้าแล้งนะครับ เพิ่มทุนอีกสักหน่อยหนึ่งก็คือวางทุกร่อง ก็จะทำให้ข้าวโพดเราได้กินน้ำสม่ำเสมอ แล้วก็ระยะเวลาที่เราให้ ก็ย่นระยะเวลานะครับ เราก็จะให้แค่ประมาณครั้งละ สามถึงสี่ ชั่วโมง ความชุ่มก็ถึงกันแล้วนะครับ แปลงนี้เท่าที่ลุงหนุ่ยสอบถามมาคือ เจ็ด วันให้น้ำหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับการทำข้าวโพดหน้าแล้งนะครับ สิ่งที่คู่กันก็คือหนอนครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ เรื่องหนอน เราสังเกตดูได้นะครับวันนี้ครับ ใบขาวเป็นพุนหมดเลยนะครับ ทั้งแปลง แปลงนี้ฉีดยาหนอนไปแล้วสามรอบนะครับ อายุ สามสิบห้า วัน ฉีดกัน สิบ วัน เจ็ด วันฉีดกันเลยนะครับ แม้กระทั่งใบที่เกิดมาใหม่นะครับ ก็เริ่มมีขาวๆนะครับ เป็นรอยหนอนกินนะครับ หนอนกระทู้นะครับ กินยอดกุดกันเลยนะครับ เพราะนั้นทำข้าวโพดหน้าแล้งเราต้องสู้กับหนอน สู้กับสภาพอากาศ มันก็มีปัญหาตรงที่ว่า ด้านบน ก็คือสภาพอากาศด้านบนมีความร้อน ส่วนด้านล่างที่เราให้น้ำมีความเย็น ก็ทำให้ข้าวโพดไม่ค่อยสมบูรณ์มากนะครับสำหรับสภาพอากาศที่ว่าข้างบนร้อนข้างล่างเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นการให้น้ำนะครับถือถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะให้น้ำ ความชุ่มแค่ไหน ระยะเวลาในการให้น้ำ กี่ชั่วโมง กี่วันต่อหนึ่งครั้งนะครับ แปลงนี้นะครับก็ ใส่ปุ๋ยมากับระบบน้ำหยดด้วยแล้วก็ มีการ ใส่ปุ๋ย ช่วงอายุสามสิบวันด้วยนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องรอยของการใส่ปุ๋ยมาแล้วนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยของเขาก็คือใช้รถในการใส่ แต่ สายน้ำหยดก็ใช้ยกเลี่ยงเอานะครับ แล้วก็รถวิ่งลุยใส่ปุ๋ย แปลงนี้เป็นพันเก้าเก้าเจ็ดเก้า ซี นะครับ เดี๋ยวลุงหนุ่ยจะตามดูให้ถึงที่สุดเลยนะครับ ว่าแปลงนี้ ช่วง ระยะเวลาที่ทำเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แล้วก็เก็บเกี่ยวออกมาผลผลิตจะดีหรือเปล่านะครับ สำหรับการทำข้าวโพดหน้าแล้งใช้ระบบน้ำหยดวางสายแบบร่องเว้นร่อง สำหรับคลิปนี้นะครับลุงหนุ่ยขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับ